บ่มื่นมาได้ เรือกำลังมาครับ โอ้ มาทุกข์มายากแท้เนาะ ทางพุ้นเนาะ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ หวด หวดนึ่งข้าวครับ สินค้าหลักของบ้านด่าน
มันก็มัดเขาใส่ นี่ เสียบมาดิ
เอาเสียบส่ำนี้มันอยู่อยู่บ่นี่ อยู่บ่ นี่ครับ ลงมาแล้ว มื้อนี้ครีเอเตอร์หลายนี่จักหน่อยครับ มีแต่ครีเอเตอร์พี่น้องนี่ ครีเอเตอร์ใหญ่ทั้งนั้นนี่ แม่นทั้งนั้นเลย ครีเอเตอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลย รุ่นเซียนทั้งนั้นเลยครับนี่
บ่ได้นัดเลยมื้อนี้
มาบ่ได้นัดเลยเนาะ
ใจตรงกันขนาด
ถ้าเพิ่นลงครับ ต่อก็เอามาครับ มีฮอดต่อ มีฮอดต่อ อันกล้องบ่าวโจคือจั่งดรอป บ่ค่อยดรอปแสงปานใด พังบ่นี่ เห็นชัดบ่พี่น้อง เห็นชัดบ่ โดดลงเลย แน่นค่ะ ด่าน บ้านด่านนะครับพี่น้อง บ่ได้มาโดน เว้าผิดเว้าถืก เปิดวันเสาร์ วันเสาร์สิมีตลาด ผู้คนก็สิมาหลายแบบนี้ล่ะ วันเสาร์
เสียงเรือนี่
เสียงเรือในไส
ฮะ
เรือไส
นี่เด้ หามันหากัน
มื้อนี้คือจั่งคนมาหน่อยเนาะ บ่ทันมาบ่
เขาเจ้าเกี่ยวข้าว
เจ้าเกี่ยวข้าว
เจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ
ทางนี้กำลังหาบหวดครับ ปกติเข้ามาทางบ้านด่านนี่ก็จะเห็นหวด สินค้าจะเป็นหวดหลายครับ จากฝั่งลาว เพิ่นเอานั่งใส่เรือลงมา โอ้ แสงคือจ้าเลยเนาะพี่น้อง ทุกคนมาต้องผ่านด่านจุดนี้ครับ นี่ลูกค้ามาถ่าเบิ่งพวกของ ทางฝั่งลาวสิมี